โอเคครับทุกคนอยู่กับผมรูเซียนะครับกับเกม CounterSide เออห่างหายกันมานานกับเกมนี้วันนี้ว่าไม่ค่อยได้เปิดกาชานะครับช่วงนี้จนหนีมาแล้วน้องแฝด เอ่อ Ice and Swine นะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับพอดีเป็นร้อนหน่อยอาจจะพูดได้ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ น้ำตู้ของน้องเลยนะครับ ใช่ ส่วนทหารตาเดียวผมว่าผมก็คงไม่เปิดนะครับ เพราะว่าผมไม่มีทีมทหารอยู่แล้ว ผมไม่กะทำด้วยครับ โอเค I I ไหม I I I and I and Y Y ก็น้องเป็นตัวเมตานะครับ ผมก็รอค่อนข้างนานนะ วันนี้ ก็แนะนำให้เปิดกันนะครับ เพราะว่าแบบน้องก็ ยังไงดีครับเป็นตัวเมตายาวยันเอ่อเมตาเกาหลีได้เลยนะ เพราะว่าแบบความดีงามใน skill อะไรอย่างนี้นะครับ ความถึกนะครับ เป็นตัวสายปะทะนะ ผมค่อนข้างอยากได้มานานแล้วครับ พอดีว่าบอลเลพาร์ตการนี้ก็ไม่ได้เติมนะครับ ก็รอมันลงตู้จนมันมาแล้ว ผมก็ไปเลยละกัน ผมมีตั๋วมาห้าสิบสองตัวนะครับ ถ้าเกิดไม่พอเดี๋ยวไปรับเพิ่มมาได้ ไปเลย เดี๋ยวว่าไม่ได้เปิดกาชางาน เออ โลสิบโลแรกก็เกลือเลย อือหือ กูเพิ่งทัก กำลังจะพูดว่าไม่ได้เปิดกาชาตั้งนาน ขอสิบโลแรก เย็ดเหี้ย อะไรวะเนี่ยเกม บ้าปะเนี่ย อืม เฮ้ยไอ้เหี้ย ดวงกู ไม่ได้เปิดกาชาแป๊บเดียว ผมเรียบร้อยแล้วครับ ดวง โอเค ยากมากเลยนะ การที่เปิดแล้วไม่มีหุ่นเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้ ทอง ไปครับ ขอเลย ขอเลย มาเลยได้ปะ โอเค มาแล้ว สวยครับ
우리 왔어. 오빠, 모두랑 재밌게 놀자.
มามาถึงแล้วพี่ชาย สนุกกันเถอะ
라이언 페리어 인사 드립니다.
โอเค
편하신 대 로 주 십시오.
น้องมาแล้วครับ เดี๋ยวว่าเป็นคลิปสั้นๆไป
앞으로 이 직
สามสิบโล
당신을 위해 쓰겠습니다.
เดี๋ยวว่ายี่สิบโลแรกคือไม่มีแม้แต่สีม่วง คิดดู โอเคครับ ต่อคลิปนี้ ไป เชี่ยตกใจหมด โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวแค่นี้แล้วกันครับ สั้นๆ รักกุล